สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานข่าวในส่วนของการสรุปภาวะการลงทุนในตลาดในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เฟด และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่า เซ็ต Index ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีบรรณาธิการฝ่ายข่าวเศรษฐกิจและสังคม ต่างประเทศและในประเทศสำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7 News โดยราคายางแผ่นรมควันชั้นสามสำหรับสัญญาส่งมอบเดือนมิถุนายนของปี สองพันสิบสี่ ปิดตลาด เย็นวานนี้ที่ระดับ แปดสิบสี่ บาท ปรับลดลง สี่สิบ สตางค์ ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมที่ยังคงเบาบางณระดับ สองร้อย คู่สัญญา โดยราคายางยังคงเคลื่อนไหวในกรอบที่จำกัดในกรอบแคบระหว่าง แปดสิบสอง ถึง แปดสิบเจ็ด บาทตามลำดับ โดยยังรอเวลาที่จะทะลุออกจากกรอบ แต่อย่างไรก็ตามมีทั้ง ปัจจัยกดดันและก็ปัจจัยสนับสนุนที่เข้ามากระทบต่อสภาพตลาด ปัจจัยกดดันนั้นก็มาจากการที่ราคายางแผ่นรมควันที่ตลาดกลางยางพาราสงขลาได้ปรับตัวลดลง แล้วก็ในทิศทางเดียวกันกับตลาดล่วงหน้าโตเกียวหรือโตคอมที่ยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ สองร้อยหกสิบ เยน เพราะว่ามีแรงกดดันจากสต็อกยางจีนที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวลดลงทำสถิติต่ำสุดในรอบกว่า ห้า เดือน ประกอบกับข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐ ที่ออกมาแข็งแกร่งหลายรายการในช่วงที่ผ่านมาทำให้เกิดกระแสคาดการณ์ที่ว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดขนาดมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า คิว อี เร็วกว่าที่ตลาดคาดการไว้ อย่างไรก็ตามสภาพอากาศทางภาคใต้ยังอยู่ในช่วงมรสุมทำให้มีผลผลิตออกสู่ตลาดน้อยลงยังเป็นปัจจัยหนุนต่อราคายางในระยะนี้ ให้ปรับตัวให้ปรับตัวไม่ลดลงมาก ส่วนต่อมาก็จะเป็นการสรุปภาวะการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยดัชนีหุ้นไทย เซ็ต Index เย็นวันนี้ปิดตลาดตอนเย็นที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่จุดเจ็ดเจ็ด จุด ลดลง แปดจุดสามหนึ่ง จุด มูลค่าการซื้อขายโดยรวมเบาบาง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ดัชนีหุ้นไทยเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวในแดนลบเป็นส่วนใหญ่ โดยทำจุดสูงสุดของวันที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่จุดศูนย์สี่ จุด และทำจุดต่ำสุดของวันที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามจุดศูนย์เจ็ด จุด หลักทรัพย์ที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบห้า หลักทรัพย์ เปลี่ยนแปลงลดลง สามร้อยสี่สิบเก้า หลักทรัพย์ และหลักทรัพย์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หลักทรัพย์ ดัชนีหุ้นไทยหรือว่าตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปรับตัวลงในกรอบที่จำกัด แล้วก็ดูดีกว่าตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชียที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนลบ และหลายตลาดก็ติดลบมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนเริ่มกลัวว่าการลดขนาด คิว อี จะเกิดขึ้นเร็ว และนักลงทุนบางส่วนเริ่มปิด position กันทำให้เกิด profit taking กันออกมาสำหรับตลาด หุ้นไทยที่ปรับตัวลงจำกัดนั้นส่วนหนึ่งคงเป็นผลจากที่นักลงทุนต่างชาติมีการขายออกมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมากแล้ว และคงจะได้รับแรงซื้อจากกองทุนในส่วนของ แอล ที เอฟ ก็ดีหรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ แต่อย่างไรก็ตามตลาดกำลังรอดูการรายงานตัวเลข จี ดี พี ของญี่ปุ่นแล้วก็ทางฝั่งยุโรปซึ่งจะประกาศในคืนวันนี้ แล้วก็รวมถึง ในคืนวันนี้นั้นทางด้านของเจเน็ตเยเลนประธานเฟดคนใหม่จะออกมาพูดเป็นครั้งแรกซึ่งทุกคนต่าง จับตาดูว่าจะมีการพูดถึงเศรษฐกิจสหรัฐอย่างไรแล้วก็เรื่องมาตรการ คิว อี ด้วยจะมีการพูดถึงหรือไม่อย่างไรตรงนี้เป็นประเด็นที่นักลงทุน ให้ความสำคัญส่วนปัจจัยในประเทศในเวลานี้ก็มีการเล่นเก็งกำไรกันตามผลประกอบการที่ออก ออกมากันมากกว่าส่วนเรื่องการเมืองก็ยังติดตามดูต่อไปว่าเหตุการณ์จะมีอะไร อีกไหมส่วนโดยแนวโน้มการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้นั้นตลาด มีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวคล้ายกับเมื่อวานนี้ซึ่งคงจะรอดูว่าเจเน็ตเยเลนประธานเฟดคนใหม่จะออกมาพูดอะไรบ้างในคืนวันนี้ส่วนหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดห้าลำดับแรกลำดับที่หนึ่งเป็นหุ้น Advance มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ล้านบาทปิดที่ระดับสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทลดลงหกบาทลำดับที่สองเป็นหุ้น True มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทปิดที่ระดับแปดบาทสี่สิบสตางค์เพิ่มขึ้นห้าสตางค์ลำดับที่สามเป็นหุ้น K-Bank มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ปิดที่ระดับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ลดลงสองบาทลำดับที่สี่เป็นหุ้นอินทัชมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทปิดที่ระดับเจ็ดสิบเจ็ดบาทลดลงเจ็ดสิบห้าสตางค์ ลำดับสุดท้ายลำดับที่ห้าเป็นหุ้นแจ๊สมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทปิดที่ระดับแปดบาทสามสิบสตางค์ปรับเพิ่มขึ้นสิบห้าสตางค์พอร์ตนักลงทุนสถาบันมีการซื้อสุทธิหนึ่งร้อยสิบสามล้านบาทพอร์ตบัญชีบริษัทหลักทรัพย์มีการขายสุทธิหกร้อยเก้าสิบหกล้านบาทและพอร์ตนักลงทุนต่างประเทศมีการ ขายสุทธิ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทส่วนพอร์ตนักลงทุนภายในประเทศมีการซื้อสุทธิ สี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทครับจากที่กล่าวไปก็เป็นการรายงานข่าวในส่วนของการสรุปภาวะการลงทุนทั้งในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เฟด และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่า เซ็ต Index ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีบรรณาธิการฝ่ายข่าวเศรษฐกิจและสังคมต่างประเทศและในประเทศสำนักข่าวสากล ระหว่างประเทศ G7 News สวัสดีครับ
เอเฟก ศูนย์กลางการซื้อขายสัญญาล่วงหน้า Commodities แห่งแรกของไทย ซื้อขายสัญญาล่วงหน้า ข้าว ยาง มัน ใช้เป็นราคาอ้างอิงสำหรับผู้ประกอบการสินค้าเกษตร เป็นเครื่องมือในการลงทุน สะดวกมั่นใจ มาตรฐานสากล สอบถามโทร ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอฟ อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เอเฟด ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย รู้ราคา รู้อนาคต ลดความเสี่ยง